Easy go.
ก็สวัสดีครับมาพบกับผมMANJADอีกแล้วนะ วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนะ เกม อาแปะนะในค่ายของ PG นะ วันนี้ผมพกทุนมา น้อยๆ ทุนน้อยนะ100 บาทนะ เบ็ด4 บาทนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะได้ไปสักเท่าไหร่นะเพื่อนเรามาดูรอลุ้นดูกันนะเพื่อนนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อนนะ อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะเพื่อนนะ ทุนน้อยนะทุนนี้ผมพกทุนมาทุนน้อย100 บาทนะ ทุนน้อยผมขอหลักพันขึ้นนะ หลักพันก็ถือว่า พอใจเลยนะก็ดีมากนะหลักพัน ทุนแค่100 บาทนะเพื่อนนะ เหลือ77 บาทนะเพื่อน รอลุ้นว่าเราจะได้หลักพัน หรือเปล่านะเพื่อน 66 บาทหรือ66 บาทแล้วนะ คือมาดีดอกนี้อ่ะ16 บาทนะ มาดิ11 บาทนะ วายมาครับ วายมา15 บาท มา30 บาทนะดอกนี้ รู้เรื่องนะ ก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้นะเพื่อนนะ มาครับ12 บาทนะ มาดอกนี้1 บาท มาดิ นี่ก็ไม่ขออะไรมากขอหลักพันขึ้นนะ ขอ3,000ขึ้นนะ เฮ้ย scatter มาครับ มาไหมอ่ะ เฮ้ยมาดิ ช่องสุดท้ายต้องมาแล้ว มาดิรู้เรื่อง free spin นะ หมุนฟรี8 ทีนะเพื่อน มาครับดอกนี้28 บาท มา19 บาท48 บาทนะดอกนี้ รอบสุดท้าย มาครับยังไง220 บาทดูเรื่องกับเบื้องแตกไปดี big win นะ big win เลยนะ ทุน100 บาทเองนะเล่นยังไม่ทันอะไรมาขึ้น400กว่าบาทแล้วนะ ทุนแค่100 บาทเองนะเพื่อน bet 4 บาทนะ220 บาทรู้เรื่องกับเบื้องแตกไปเลย288 บาทครับดอกนี้ ปรับ bet ขึ้นหน่อยนะ อยากได้เงินเยอะก็ปรับ bet ขึ้นไปเรื่อยนะเพื่อนนะ มีฟรีซื้อ free spinner แต่เราไม่ซื้อนะ เราเล่นสดๆไปเลยนะเพื่อน มาดิ16 บาท400 กว่าบาทแล้วนะเพื่อน ใครสนใจเล่นเกมนี้อย่าลืม @ek9 หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะเพื่อนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อน มาดีดอกเนี้ย เนี่ย มาดีรู้เรื่อง ไม่ได้นะ scatter มาครับ ไม่ได้วันมอ ไม่ได้นะเพื่อน scatter ได้ไหมนี่ได้ดีเอาไหนรู้เรื่องอีก ตรงนี้ ดอกนี้96 บาท 38 บาทครับรู้เรื่องนะ มาอีกมาทีสุดท้าย นั่นแน่รู้เรื่อง นั่นแน่ รู้เรื่องเลยเพื่อน เป็นไงครับเป็นไงครับรู้เรื่องเลย600 กว่าบาทเลยนะเพื่อนนะ ทุนแค่100 บาทเองนะเพื่อน มาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะเพื่อนนะ ตอนนี้ขึ้นมา500 บาทแล้วนะเพื่อน ดอกนี้มาดิ เราจะปั้นไปถึงหลักพันนะ 2,000 ผมก็ ดีนะ 2,000 ผมก็ดีนะทุน เราจะได้หรือเปล่าเรามันติดตามกันดีฝ่า สนใจเล่นเกมนี้จะลืม @ek9 นะหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะสมัครสมาชิกใหม่นะได้ 30% นะทุกยอดฝากนะ แล้วก็แนะนำเพื่อนนะผู้แนะนำได้ 30% เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆได้ scatter เข้านะ ขอคูณ20นะจะได้คูณ20หรือเปล่านะเพื่อน คูณ12มาครับ คูณ 14มาดี14เปล่า14อีกครั้งยังไงครับเตกโลโซไปเลยเพื่อนๆนะ คูณ14ก็พอแล้วนะถือว่าได้เยอะแล้วนะคูณ14นะคือเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ200กว่าบาทเป็นไงอะครับเป็นไงอ่ะ ตรงนี้ดิ รู้เรื่องเลยอ่ะ big win ไปดิ รู้เรื่องกับเบื้องแตกไปครับเพื่อนๆ mega win ไปครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆรู้เรื่องกระเบื้องแตก สุดจัดประหลัดบอก อะไรครับ มาครับดอกเนี้ย แตกดีมากเลยนะเกมนี้นะ อัพแปะนะในค่ายของ PG นะเพื่อนนะ สนใจก็อย่าลืม @ek9 นะหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อน ทุนแค่100 บาทเองนะ มาหลักพันแล้วครับเพื่อนๆอะไรไงอ่ะดูดิ สุดยอดไหมเพื่อนๆคิดว่าสุดยอดไหมอ่ะโอ้โห หลักพันนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ มาดิ ยังเหลืออีก5 free spin นะ มาดิ จุกจุกไปดีจุกจุกไป ดอกนี้รู้เรื่อง โอ้โห 3,000ละ รู้เรื่องกระเบื้องแตกอะ big win อะ แปะข้อดีอะแปะนะ แปะยิ้มนะแปะยิ้มนะดูมันยิ้มด้วยนะ ในค่าย PG นะเพื่อน สนใจก็อย่าลืมมา @ek9 นะอย่าลืมแอดข้างหน้านะหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ super mega win เป็นไงครับเป็นไงครับรู้เรื่องไหมอ่ะ 3,500 แล้วนะ โคตรสุดอะสุดจัดอะ เพิ่มเบ็ดมาแล้วนะ60ไปเลยเพื่อน ฟิลิปปินส์เราไม่ซื้อครับ ซื้อเปล่า ซื้อไม่ซื้ออ่ะ ซื้อไม่ซื้อนะไม่ซื้อหรือ ไม่ซื้อหรือไม่ซื้อซื้อหรือไม่ซื้อเราไม่ซื้อนะ ว่าผมพอแค่นี้ก่อนนะ 3,000 กว่าบาทก็เยอะแล้วนะเพื่อนนะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืม @ek9 หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปอะไรมา สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ